เอาขอเสียงปรบมืออีกสักเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรที่พี่ร้องป่าหลัน โอเค ตามพี่นะตามพี่
เมื่ออาทิตย์อุทัย ส่องทั่วท้องถิ่นไพร โลกแจ่มใสอีกครั้ง เมื่อมองนกโอบิน แววทานรินไหลหลัง ป่าลัน ดังสถาน ใจ แด่ส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังต่างคนรักป่า คือความหวังเลี้ยงชีพเรายังฝังวิญญาณนานไปเอ้าตื่นเถิดนาอายนกกามันบางแผ่นดินกว้างขวางทางคนละมือละไม้รอยยิ้มของเมียฉันโลมหรือไทยซับเหงื่อผัวได้ให้เราจงทำดีเอ้าเสื้อผ้ากี่ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่ากินไอพวกเราเขาคงจะเดินเมินนี้คราบใดไหนเล่า เท่าคราบโลกีเขาอาเวจีหามีใครเมินมันนะโลกจำมองของน้ำตายามเศร้า แบ่งกันว่าเขาและเราเศร้าจริงใจฉันละป่ามีน้ำใจ ใสจำทุกวัน รักป่าไม้นั้นเมื่อป่าลั่นความจริง แด่ส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง ต่างคนรักป่าป่าคือความหวัง เรียงชีพเรายังฟังวิญญาณนานไป ตื่นเถิดนะอายนกกามันบางแผ่นดินกว้างขวางทางคนละมือละไม้ รอยยิ้มของเมียฉันโลหรือไทยซับเหงื่อผัวได้ให้เราจงทำดี เสื้อผ้าขี้ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่ากินไอพวกเราเขาคงจะเดินเมินนี้คราบใดไหนเล่า เท่าคราบโรกีเขาอาเวจีหามีใครเมินมัน โลกจะมองมองทองน้ำตายามเศร้า แบ่งกันว่าเขาและเราเศร้าจริงใจฉันละป่ามีน้ำใจ ใสแจ่มทุกวันรักป่าไม้นั้นเมื่อป่าลั่นความจริง อ่ะ คุณหมีบอกว่าอยากจะร้องเพลงนี้มากเลยนะครับเป็นบทเพลงที่คุณหมีจำได้ว่าเป็นเพลงที่ให้กับคุณลุงจำลองชอบเลยใช่ไหมครับเพลงนี้
เพลงนี้จำได้ว่า ไปโรงเรียนผู้นำ
ครับ
และลุงจำลองก็จะเป็นคนนำร้อง
ครับ
และก็จุดเทียนเข้าถ้ำ เพื่อที่จะหล่อหลอมอุดมการณ์ที่รักบ้านรักเมือง
อ๋อ ใช่ครับ
ก่อนที่จะมีพันธมิตร
ครับ
ก่อนที่จะมีอะไรอีกมากมาย ที่นั่นมีโรงเรียนผู้นำครับ
ครับเอาละครับมอบเพลงนี้ให้เลยนะครับจากคุณหมีครับอยากให้ความรักแก่คนทั้งโลกครับ
อยากให้ความรักความรักเพื่อคนทั้งโลก อยากจะให้โชคให้โชคเพื่อคนทั้งลา อยากจะให้ รอยยิ้มลบคราบน้ำตาลบคราบน้ำตา
อยากจะให้
ให้ชีวะ
ชีวาแก่คนทั้งปวง อยากให้คน
ทุกคนทุกพ้นทุก
พ้นทุกข์ลำเค็ญ
พ้นทุกลำเค็ญ
ความเคืองเข็ญแค้นยากลำบากใหญ่หลวง ให้หมดทุกข์ ร้างสุขในใจทุกดวง อยากให้ปวงพ้นทุกข์เป็นสุขสันต์ อยาก
อยากจะอุทิศชีวิต
ทั้งหมดนี้
เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิต แสนสั้นนั้นมีราคา
อยากให้ความรัก
ความรัก
เพื่อคนทั้งโลก
เพื่อคนทั้งโลก
อยากจะให้โชค
ให้โชค
เพื่อคนทั้งลา
เพื่อคนทั้งลา
อยากจะให้ รอยยิ้มลบคราบน้ำตา
ลบคราบน้ำตา
อยากจะให้ ชีวาแก่คนทั้งปวง
คนทั้งปวง
อยากให้คนทุก
คนทุกข์
พ้นทุกข์ลำเค็ญ
พ้นทุกข์ลำเค็ญ
ความเคืองเข็นแทนยากลำบากใหญ่หลวง ให้หมดทุกข์สร้างสุขในใจทุกดวง อยากให้ปวงพ้นทุกข์เป็นสุขสันต์ อยากอุทิศชีวิตทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิต แสนสั้นนั้นมีราคา จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิต แสนสั้นนั้นมีราคา
ลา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  ลาลา
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมียุพยงหน่อยครับ
ขอบพระคุณครับ
โอเค
จำพี่ๆได้ว่า8 ปีก็แล้ว9 ปีก็แล้วยังอยู่ที่นี่ แล้ว8 ปีที่แล้วแก่กว่าเดิมทำไมตอนนี้หนุ่มขึ้นทุกคนก็ไม่ทราบเนี่ย <laughs> ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือกับคุณหมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยบทเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ให้นะครับ เรามาร้องกันดังๆเลยนะครับพี่น้องพี่น้องสู้ไม่สู้พี่น้อง บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกบ้านป้องเมืองคุมยาว เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนอายนา จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่รบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว เอาอีกทีเอาบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุมยาว เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญ มาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียวใช่ไหมพี่น้อง โอ้โหเยี่ยมมากครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยเร็วขอบคุณมากและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสวัสดีครับ
โอ้โห ดาวเต้นของเรานะคะ ไม่มีหมดแรงเลย ปีใหม่นี้แรงดีมากเลยนะคะ ค่ะ ใกล้เส้นชัยเลยแรงเยอะนะคะ แรงอึดเยอะมากเลย